รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกันในรูปแบบของการอัปเดตนะครับ อัปเดตเวอร์ชันของกล่อง HYBRID S สาม นะครับ กล่องนี้ หลายคนยังทำไม่เป็นนะ ก็เลยจะมาทำให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือมันจะมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ เฟิร์มแวร์นะครับ สองช่องทางนะครับ ผ่านสัญญาณจานดาวเทียมนะครับ แล้วก็ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ วันนี้เราจะมาทำผ่านอินเทอร์เน็ตให้ดูนะครับ ว่ามันทำไม่ยากนะครับ ถ้าเราเข้าใจขั้นตอนการทำนะครับ ง่ายนิดเดียวนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ WiFi ไม่ว่าจะเป็นจากเราเตอร์ WiFi อินเทอร์เน็ตบ้านก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่มี WiFi นะครับ ก็ใช้เน็ตจากมือถือก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการแชร์อินเทอร์เน็ตก่อน เดี๋ยวจะมีตัวอย่างการแชร์อินเทอร์เน็ตให้สองยี่ห้อนะครับ ก็คือเป็นยี่ห้อ Redmi อ่ะ Xiaomi Xiaomi นะ Xiaomi มือถือจากประเทศจีนนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นยอดนิยมอยู่แล้ว น่าทุกคนน่าจะรู้จักก็คือ Samsung นั่นเองนะ ก่อนอื่นเรามามารู้จักกับการแชร์ Hotspot WiFi ก่อนนะครับ ว่าเราจะเอาอินเทอร์เน็ตจากมือถือเข้าไปใช้ในกล่อง HYBRID S สาม ได้ยังไง โอเค เรามาที่การตั้งค่านะครับเดี๋ยวผมจะให้มันจับที่มือถือนะ มาที่การตั้งค่านะครับ นี่ตรงนี้ อันนี้ของ Xiaomi นะครับ Redmi แล้วก็มาที่ด้านล่างนะครับ มันจะมีคำว่า Hotspot แบบพกพานะครับ เดี๋ยวนะ มาที่การตั้งค่านะ ที่การตั้งค่านะครับ ด้านล่างจะมีคำว่า Hotspot แบบพกพานะครับ คลิกคำว่าเปิดนะครับ ตรงนี้เปิด ตรงนี้ก็คือเปิดอยู่จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีแถบสี สีฟ้าเนี่ยนะ ถ้ายังไม่เปิดมันจะเป็นแบบนี้ เราก็ทำการเปิดซะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเปิดหรือไม่เปิดนะครับ เราก็เอาอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เอาโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องหนึ่งมาเปิดดูนะครับ อีกเครื่องหนึ่งนะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ รุ่นไหนก็ได้นะ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าเหมือนกันนะครับ ไปที่ ไปที่การตั้งค่า ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็คลิกตรง WiFi เห็นไหมครับ นี่ WiFi อ่าโอเค มันจับตัวใหม่แล้วนะ เราก็ค้นหาสถานี WiFi นะ คลิกตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้มันจะมีชื่อ WiFi ที่เราแชร์ออกก็คือนี่ฮะ Redmi เห็นไหม Redmi ห้า เอ ก็คือเครื่องนี้ เครื่องนี้ที่เราปล่อยออกไป เราก็ทำการเชื่อมต่อนะครับนี่ อันนี้ผมเคยใส่รหัสแล้วมันก็เลยเข้าเลย คนไหนที่ยังไม่ได้ใส่รหัสนะครับ มัน มันจะให้ใส่รหัสก่อน ถ้าเราจะดูรหัส WiFi หรือว่าการตั้งค่า WiFi ที่เราปล่อย Hotspot ออกไปนะครับ เราก็คลิกเข้าไปตรงที่ Hotspot นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ พอคลิกเข้าไปปุ๊บมันจะมีรายละเอียดบอกว่า Hotspot แบบพกพา อันนี้คือเราเปิดใช่ไหม เราเปิด เปิด Hotspot แบบพกพานะครับ เราอยากรู้ว่ารหัส Wi-Fi ที่เราตั้งเนี่ยเพื่อที่จะเชื่อมต่อให้เครื่องอื่นเชื่อมต่อได้นะครับ เราก็มาตรงติดตั้งนะครับ มันจะมีรหัสผ่านตรงนี้นะครับ ให้เราตั้ง เราก็ตั้งรหัสผ่านตรงนี้แล้วกดเซฟกดบันทึกนะครับ อยากรู้ว่ารหัสอะไรเรากดที่รูปดวงตานะครับ อันนี้ก็คือเครื่องที่ใช้ปล่อยนะครับ ส่วนเครื่องที่รับนะครับ เราก็ไปใส่ตัวเลขตามนี้ โอเคนะครับสำหรับ Hotspot แบบพกพานะครับ ก็คือปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตทำเป็นแล้วนะครับ ส่วน อินเทอร์เน็ตเราก็ต้องปล่อยด้วยนะครับ Data เนี่ย ต้องเปิด Data ด้วยนะครับ โอเค ขั้นตอนการปล่อยอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้ว เราจะรู้ได้ไงว่าอินเทอร์เน็ตมันใช้ได้หรือเปล่านะครับ เราก็เอาเครื่องที่เราเชื่อมต่อแล้วเนี่ยมาเช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เล่น YouTube เล่น Facebook ธรรมดานี่แหละ ถ้ามันเล่นได้ก็แสดงว่าต่อนะครับ หรือถ้าเราอยากทราบรายละเอียดมากกว่านั้นนะครับ ว่ามันเร็วไหมมันดูแล้วมันจะสะดุดไหมก็ไปโหลดนะครับ Speed Test มานะครับ Google หรือว่า App Store ของ iOS ก็ได้นะครับ เนี่ยไปโหลดมาปุ๊บแอปนี้นะครับ มันสามารถเช็คความเร็วอินเทอร์เน็ตได้ นะครับ เดี๋ยวเราต้องต่อ ต้องต่ออินเทอร์เน็ต ที่ปล่อยจากมือถือนะครับ ตัวนี้ โอเค ตัวนี้นะ เราอยากรู้ว่าความเร็วเน็ตเนี่ย มันมีผลต่อการดู YouTube สะดุดหรือไม่สะดุดเนี่ย มันต้องความเร็วเท่าไหร่นะครับ โอเคนะ ตัวนี้ Test Speed เห็นไหมข้างล่างมันจะบอกว่า มือถือเราใช้เครือข่ายอะไรนะครับ เป็นการปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ก็คือ เอ ไอ เอส นะครับ ตัวนี้ แพ็กเกจ แพ็กเกจที่ใช้คือ สิบ เมกไม่ลด speed นะครับ แต่ความจริงแล้วมันได้เท่านี้นะ นี่ อันนี้ก็คือข้อมูลการดาวน์โหลดก็คือเราดู YouTube ไม่ไม่สะดุด จะสะดุดหรือไม่สะดุดเนี่ย อยู่ที่ค่านี้นะ นี่ ถ้าสมมุติว่าตัวเลขมันได้ สี่สิบเก้า เนี่ย รับรองว่า YouTube ไม่สะดุดแน่นอนนะครับ ส่วนค่านี้ ที่เป็นสีม่วงเนี่ยก็คือค่าอัปโหลด เวลาเราอัพ YouTube ขึ้นเซิร์ฟเวอร์ หรือว่า อัพอัพรูปภาพที่เราไปถ่ายมาอย่างเงี้ย จะเร็วจะช้าก็อยู่ที่ฝั่งนี้ ตัวเลข ตัวเลขเยอะเท่าไหร่ยิ่งอัพเร็วนะครับ ตัวเลขน้อยยิ่งอัพช้า นะ โอเค อันนี้เราได้คำตอบสองอย่างแล้วนะครับ ก็คือเราสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ผ่าน hotspot มือถือที่เราจะปล่อยเข้ากล่องแล้วนะครับ ทีนี้เรามาที่กล่องตัวกล่องนะครับ กดที่เมนูนะนี่ เชื่อมสายสัญญาณอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ต่อสาย นะครับ การต่อสายการเชื่อมต่อครั้งแรกเนี่ย ลองไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้ผมเคยทำไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ อ่า มาที่เมนูนะครับ มันจะขึ้นเมนูมาแบบนี้นะ เดี๋ยวเอาที่จอ close up ที่จอแล้วกัน อ่ามาดูที่ ตัวนี้นะครับเครื่องมือนะ ก็คือเราใช้ลูกศรนะครับ เลื่อนได้ เลื่อนมาที่เครื่องมือนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับนี่กดโอเค มันจะมีคำว่าตั้งค่า network นะครับนี่ ให้เรามาตั้งค่า network ก่อนอื่นเราต้องเชื่อมอินเทอร์เน็ตให้ได้ก่อนนะครับ ตั้งค่า network นะครับ สถานะ สถานะตอนนี้ก็คือยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ เราก็คลิกปุ่มโอเคนะครับ ตรงนี้ปุ่มโอเค เห็นไหมมันจะบอกว่ายังไม่ได้เชื่อมต่อกำลังค้นหาสัญญาณอินเทอร์เน็ต ตัวนี้นะครับที่เราปล่อยออกจากมือถือเครื่องนี้นะ นี่มือนี้ เราเราปล่อยอินเทอร์เน็ตจากมือถือเครื่องนี้นะครับนี่ที่ที่เช็คให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็คือข้างบนนี้ เราก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ มันจะมีคำว่า ชื่อโทรศัพท์มือถือที่เราปล่อยออกไปเมื่อตะกี้นะครับ จำได้นะ Redmi Xiaomi นะ แล้วก็การ ใส่รหัสนะครับ เป็นแบบ ดับเบิลยู พี เอ สอง นะครับ แล้วก็อันนี้เราต้องใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ ตรงนี้ เราก็ต้องกด โอเคนะครับ กดปุ่มโอเคเพื่อที่จะเข้าไปใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะครับ นี่ เราก็กดจากรีโมทนะครับ ขั้นตอนการใส่รหัสนี้เรากดจากรีโมทนะ เลือกตัวเลขให้ถูกนะครับ แล้วกดโอเค เมื่อเราใส่เสร็จสิ้นนะครับ ให้กดบันทึก ก็คือกดปุ่ม เลือก ถ้ากดไปเกินนะครับ ถ้าเรากดตัวเลขไปเกินให้กดลบนะครับ ก็คือปุ่ม อันนี้เรากดเกินนะ กดมาที่ลบนะ นี่ ใช้ลูกศรเลื่อนมาที่ลบ แล้วก็กดโอเค ตัวเลขที่เราใส่มันถูกแล้วใช่ไหม เราก็เลื่อนเลื่อนตัวนี้นะครับ นี่ เลื่อนมาที่บันทึกนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ เพื่อที่จะบันทึกนะ รหัสที่เราใส่เข้าไปก็จะถูกบันทึกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลื่อน ใช้ตัวนี้นะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาเป็น เชื่อมต่อ เนี่ยครับ เราก็กดปุ่มโอเคเนี่ย เราสังเกตตรงนี้นะครับ ข้างบนนี้ ถ้ามันเป็นสีเขียวแบบนี้ก็คือมันเชื่อมอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยนะครับ เนี่ยมันจะบอกว่าเชื่อมต่อ นะครับ ทีนี้เราก็ถอยหลังออกจากหน้านี้นะ exit นะครับ อ่าเราก็มาดูที่หน้านี้นะครับ หน้าเครื่องมือหน้าแรกนะครับ เราก็มาที่ อัปเกรดแบบออนไลน์นะครับ มันจะมีอัปเกรดแบบดาวเทียมนะครับ ถ้าเราเสียบสายอากาศ อ่าสายสายจากจานดาวเทียมนะครับ ให้เราเลือกข้อนี้นะครับนี่ถ้าเราเสียบสายจากจานดาวเทียม ส่วนตอนนี้เราเชื่อมอินเทอร์เน็ตเราก็เลือกข้อนี้นะครับ อันนี้ สำหรับทีวีคนไหนที่ ทำ เขาเรียกว่าอะไร กดนู่นไม่ได้กดนี่ไม่ได้หรือดูอะไรที่มันไม่ไม่สมบูรณ์ไม่ perfect นะครับมันมันไม่ใช่เป็น มันไม่ได้เป็นอัปอัปเดตซอฟต์แวร์ล่าสุดนะครับ มันก็เลยเป็นแบบนั้นนะ เราก็ทำการอัปเดตซะ อัปเกรดนะครับ เลื่อนมาเป็นอัปเกรดออนไลน์นะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ กดปุ่มตัวโอเค นะครับ มันจะมีคำถามให้เราอีกก็คือ โอ ที เอ แบบออนไลน์เปิดนะครับ แล้วก็เริ่มนะครับ ให้เราใช้ลูกศรนะครับ ลูกศรชี้ลงเลื่อนลงมาตรงเริ่มนะ แล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ ปุ่มโอเค ถ้าสมมุติว่า มันยังเป็นเวอร์ชั่นเก่าอยู่ มันก็จะวิ่งนะครับ จากร้อยอ่าจากศูนย์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็รอให้มัน อัปเกรดตัวเองด้วยตัวเองของมันนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ถ้าครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มันจะ restart เครื่องเปิดปิดเครื่องใหม่ก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยนะครับ ข้อแนะนำอีกอันหนึ่งก็คือ ในระหว่างวันที่เราดูนะครับ หลังจากที่เราเปิดอัปเดตอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ เราเปิดเป็นปกติเรียบร้อยแล้ว ในระหว่างวัน อย่างวันรุ่งขึ้น มันมีการเพิ่มช่องเข้ามาใหม่นะครับ ทางสถานีจะเป็นการทำเองนะครับ คือเราไม่ได้ทำอะไรใดๆอีกแล้วนะครับ มันก็มันก็จะเตือนขึ้นมาว่าอย่าปิดเครื่องนะครับ ให้ทำการอัปเกรดซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็กดตกลงแค่นั้นเองนะครับ มันก็จะอัปเกรดของมัน หลังจากมันอัปเกรดเรียบร้อยปุ๊บ มันก็จะติดตั้งอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ มันก็จะรีสตาร์ทเครื่องใหม่ ก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ขั้นตอนจะเป็นอย่างนี้ ในขณะที่มันอัปเกรดอย่าถอดปลั๊ก นะครับ อย่าปิดเครื่อง แค่นั้นเอง ถ้าสมมติว่าไฟล์เสียนั่นแหะซอฟต์แวร์ตัวล่าสุดที่เราจะได้นะมันจะไม่สมบูรณ์ มันก็จะเกิดปัญหาต่างๆตามมาที่ คุณผู้ชมถามมานั่นแหละเยอะแยะนะ ส่วนตัวนี้เรียบร้อยแล้วกด exit นะครับ ปุ่ม exit ตรงนี้นะครับ กดออก วันนี้ก็ทำการอัปเกรด ซอฟต์แวร์ เวอร์ชันล่าสุดของ HYBRID S สาม เรียบร้อยนะครับ อ่า เราก็มา เปิดเครื่องดูนะครับว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตเท่านี้ เราสามารถดู YouTube สะดุดมากน้อยแค่ไหนนะครับ ความเร็วอินเทอร์เน็ตก็ Speed Test ก็ test ให้ดูแล้วนะครับ เมื่อตะกี้นะ แล้วก็มาที่ซอฟต์แวร์ของเรานะครับ ใครยังไม่ได้โหลดซอฟต์แวร์ตัวนี้มาให้ไปโหลดนะครับ ซอฟต์แวร์ S สาม Hybrid นะครับ เข้าไปใน Play Store หรือว่า App Store นะครับ ค้นหาคำว่า PSI HYBRID S สาม นะครับ ก็จะเจอซอฟต์แวร์นี้นะครับ เราก็โหลดมานะครับ เราก็ทำการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ ถ้าเป็นบลูทูธ สีเหลืองๆแบบนี้ก็คือยังใช้งานไม่ได้นะครับ ต้องทำให้มันเป็นสีเขียวนะครับ เปิดบลูทูธให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ เปิดบลูทูธให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อนะครับ HYBRID S สาม ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับนี่ เราจะมาเปิด YouTube ตรงนี้ไม่ได้นะครับคุณผู้ชมเนี่ย เราจะมาเปิดตรงปุ่มนี้ไม่ได้นะ เราต้องเปิดในแอปนะครับ เปิดในแอปมือถือ เนี่ยถ้าเราเปิดใน ในรีโมทมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะโชว์เฉพาะ โชว์ โชว์เฉพาะหน้าตา ว่ากำลังเชื่อมต่อกับอะไรอยู่นะครับ แล้วก็แนะนำกรณีเล่น YouTube ไม่ได้ต้องทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์ WiFi Bluetooth Application S สาม Controller ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันโดยสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ถ้าใครดาวน์โหลดไม่เป็น ให้มาดาวน์โหลดตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่กดถ้ากดปุ่มนี้นะ ถึงจะเจอหน้าจอนี้นะครับ กดปุ่ม YouTube ตรงมือถือนะ นี่ กดตรงนี้ก็จะเจอหน้าจอนี้แล้วก็ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน S สาม จากตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค อ่าเราก็ทำการเชื่อมต่อบลูทูธให้สำเร็จนะครับ ยังเชื่อมต่อไม่เสร็จ เดี๋ยวลองเปิดปิดเครื่องใหม่ อ่าเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ หลักการคือถ้าเกิดมันมีปัญหาแบบนี้นะครับ มันหน่วงหน่วงหรือว่ามันช้ามันไม่ทำอะไรเลยนะครับ เราก็ทำการปิดเปิดเครื่องใหม่นะครับ ปิดทั้งแอป ปิดทั้ง อ่าเครื่อง HYBRID S สาม นะครับ นี่คือสัญลักษณ์การเชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยบลูทูธมันเอาไว้ทำอะไรก็คือเอาไว้เปลี่ยนช่องนั่นเองนะครับ ส่วนอินเทอร์เน็ต ที่อยู่ในมือถือเรา มันก็เป็นอินเทอร์เน็ตมือถือ ส่วน อินเทอร์เน็ตที่อยู่ในกล่องนี้นะครับ มันก็เป็นอินเทอร์เน็ตมือถือตัวนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะเปิดทีวีดูแล้วนะครับ ปุ่มแรกที่เราจะใช้ก็คือปุ่มนี้ YouTube
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เจอกันในรูปแบบของการสาธิตสินค้านะครับ มันคือโคมไฟนะครับ โคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับ แอล อี ดี มันเป็นไฟ อันนี้ก็คือ YouTube นะครับคุณผู้ชมนี่ ดู YouTube เรียบร้อยนะครับ โดยเราเปลี่ยนช่องจากตรงนี้นะ อ่าดู ดูวิดีโออื่นก็ได้นะครับ มือถือเนี่ยเราเอาเอาไว้เปลี่ยนช่องนะครับ ถ้าเราดู YouTube ในเมนูนี้นะครับ เราจะใช้ รีโมทนี้มาเปลี่ยนช่องไม่ได้นะครับ ต้องใช้มือถือนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนถ้าเราเข้าใน เมนูทีวีนะครับ ถ้าเราเข้าในเมนูทีวีตรงนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นทีวีผ่านดาวเทียม เราใช้มือถือควบคุมได้แบบนี้ ในกรณีที่เราต่อสายอากาศนะครับ เห็นไหมเราไม่ได้ต่อสายอากาศทีวี มันก็เลยดูไม่ได้ เพราะว่าช่องทาง ช่องทางนี้นะครับ ที่เป็นตะแกรงเนี่ย มันจะ รับอินเทอร์เน็ตมาจากจานดาวเทียมนะครับ แต่ตอนนี้เรารับอินเทอร์เน็ตมาจาก WIFI มันก็เลยดูได้ช่องนี้ ช่องนี้กับช่องนี้นะครับ ดูได้ แล้วก็ใช้มือถือควบคุมเปลี่ยนช่องอะไรเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ส่วนตัวนี้ที่เป็นตะแกรงเนี่ย เราจะใช้มือถือไปควบคุมไม่ได้ อ่ะ ใช้มือถือควบคุมได้นะครับ ใช้มือถือควบคุมได้หมด แต่ยกเว้นถ้าเราจะเอา รีโมท เอารีโมทมาควบคุม อันนี้กับอันนี้กับอันนี้ไม่ได้นะครับ รีโมทจะใช้ควบคุมได้เฉพาะอันนี้เท่านั้นนะครับ เมนูที่เป็นตะแกรงเนี่ย อ่า อันนี้สาธิตให้ดูแล้วล่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเค เมื่อกี้ก็ดูแล้วนะครับว่า อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตมันเสถียรแค่ไหนนะ ความเร็วของอินเทอร์เน็ตเท่าที่เช็คไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็มาเปิดดูเนี่ย อันนี้ก็คือไม่มีความหน่วงไม่ไม่มีสะดุดอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะ วันนี้เราอยู่บ้านนะ แล้วก็หลังจากที่ฟ้าลงนะฝนตก เอ่อ เนี่ยครับ ถ้าสมมติว่า อินเทอร์เน็ตเราช้า มันจะวิ่งไปวิ่งไปแล้วก็สะดุด แล้วก็มีวงกลมอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือเน็ตช้า แต่ของเราก็คือเน็ตเร็วนะครับ มันก็จะได้คุณภาพ วิดีโอที่เราอยากดู มันก็จะประมาณนี้นะ อ่า มาดูอีกอันนึงทีวีผ่าน ผ่านดาวเทียมนะครับ เราจะมาดูเมนูนี้นะ อันนี้ก็ใช้อินเทอร์เน็ตเหมือนกันนี่ตัวนี้ จึง อ่า ช่องยอดนิยม โมโน ยี่สิบเก้า นะครับเนี่ย เรากดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะรันเห็นไหมมันจะหมุน แล้วจอทีวีก็จะทำตามคำสั่งเห็นไหม นี่ เราอยากดูช่องอื่น เราก็กด กดตรงนี้นะครับ ตึง มันก็จะรัน มันจะ delay นิดนึง แต่ว่ามันก็จะทำตามคำสั่งที่เรากดทุกอันทุกครั้งนะครับ เห็นไหม นี่ พอมันรันเสร็จปุ๊บ มันก็ โชว์ตามที่เราเห็นนะครับ ที่บอกว่าเอารีโมทมาควบคุม ควบคุมตัวนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ นี่ เรากดช่อง อ่าเรากดทีวีช่องอื่นนะครับ โดยใช้ ตัวนี้นะ เลื่อนขึ้นลงตัวนี้ นะรีโมทมันจะกดไม่ได้เลย ไม่ไปครับนี่กดแล้วไม่ไป ถ้าเราใช้ เมนูนี้เราจะต้องใช้มือถือเท่านั้นนะครับ ใช้มือถือ control โอเคนะครับทุกคนตามนี้นะ เข้าใจตามนี้นะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็น่าจะเคลียร์ไปบางส่วน เยอะเลยล่ะนะครับ น่าจะเข้าใจเยอะเลยนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนดูคลิปที่ทำก่อนหน้านี้นะครับ มีสองคลิป อ่ามีสามคลิปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิป ออกมาให้คุณผู้ชมได้รับชมและทำความเข้าใจกับมันนะครับ เพราะถ้าเกิดเราไม่ทำความเข้าใจกับมัน เราก็จะใช้ไปในทางที่ผิด นะครับ กดนู่นไม่ได้ กดนี่ไม่ได้ก็เวียง <laughs> อันนี้ก็คือถ้าเกิดเราเข้าใจมัน มันก็จะเข้าใจเราเหมือนกัน มันทำตามที่เรา เขาออกแบบมาง่ายแล้วสำหรับการใช้งาน เพียงแต่เรามา ดูเมนูทำตามให้มันเข้าใจแค่นั้นเองง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ บาย